เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะรู้ความจริงเดี๋ยวนี้เห็นไหมที่คำถามของคุณเต้ยเดี๋ยวนี้เพราะว่าสิ่งที่มีจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้ใครปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มี
แล้วที่อดีตที่ผ่านมาก็
หมดแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ครับ
แต่ละหนึ่งนะ ที่เกิดเนี่ยถ้าเป็นกุศลอกุศลเนี่ยเขาจะสะสมอยู่ในจิตเป็นพืชเชื้อที่จะทำให้เกิดข้างหน้าเนี่ยจะชอบอะไรจะไม่ชอบอะไรจะ มีวิถีชีวิตยังไงเนี่ยต่อไปแต่ปัจจุบันขณะนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวนี้นะคะปรากฏโลกก็ไม่มี ลองคิดดูสักหนึ่งขณะจิต ถ้าไม่มีอะไรปรากฏเลยเนี่ยไม่มีอะไรเกิดเลยในโลกไม่มี เพราะ ฉะนั้นสิ่งที่มีเนี่ยแน่นอนมันต้องเกิด แต่ไม่มีใครไปทำ
ครับ
ต้นไม้ใบหญ้าภูเขาพระอาทิตย์พระจันทร์จักรวาลไม่มีใครไปทำนะฮะมีปัจจัยที่เกิดมันก็เกิดและถ้ามีแต่เพียงรูปธรรมไม่มีนามธรรมเลย โลกก็ไม่ปรากฏไม่มีใครไปรู้ไปเห็น แต่ว่าใครก็ยับยั้งธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนามธรรมคือจิตเจตสิกไม่ได้ มีธาตุทั้งหมดเป็นธาตุนะพอพูดถึงคำว่าธาตุก็ เรียกว่าเหลือวิสัยที่ใครจะไปจัดการอะไรได้ทั้งสิ้นความเป็นไปของเขาจริงๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงมีธรรมะนะซึ่งเป็นนามธาตุคือจิตเจตสิก อาศัยกันและกันเกิดขึ้นซึ่งเป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เรา ธรรมะทั้งหมดที่จะเข้าใจจริงๆเนี่ยต้องรู้ว่าสิ่งที่มีเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวนี้เองทุกอย่างที่มีเนี่ยต้องเกิดเกิดแล้วที่เราไม่รู้ก็คือดับ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประจักษ์แจ้ง ทั้งหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างในสากลจักรวาลนะอย่างเราเนี่ยถ้าไม่เคยฟังเลยจะคิดเลยเนี่ยว่าดับไม่มีทางคิดเลยแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทุกอย่าง ในวันเพ็ญมาฆบูชาเนี่ยแม้แต่การเกิดขึ้นและดับไปของเจตสิกและจิตแต่ละหนึ่ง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  ซึ่งทำให้เห็นว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เราไม่มีเรายังไงยังไงคนที่ศึกษา พระพุทธศาสนาต้องรู้ว่าพุทธะคือปัญญาศาสนาคือคำสอนเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นคำสอนของผู้ที่เลิศด้วยปัญญาไม่มีใครเทียมท่านเลยนะเพราะฉะนั้นคำสอนนั้นนะ ถ้าพระองค์ไม่สอน ใครจะรู้ได้ รู้ได้เฉพาะพระองค์แต่เมื่อมีพระพุทธแล้วมีพระธรรมคือคำสอนที่ ทรงพระมหากรุณาให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจถูกตามพระองค์เพราะว่าสัตว์โลกเนี่ยไม่มีทางจะรู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น คำที่พระธรรมที่ทรงแสดงนี้นะแสดงถึงสิ่งที่มีจริงเพราะพระองค์ตรัสรู้สิ่งที่มีจริงจึงได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกิดแล้วก็ดับ นี่คือคำสอนของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตั้งต้นมั่นคงในใจของเรานะ ธรรมะ เป็นอนัตตา แล้วก็จะพูดภาษาไทยค่ะไม่ใช่เราหรือไม่มีเรา เพราะว่าเกิดแล้วดับไปไม่กลับมาอีกทุกอันไม่กลับมาเลยฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเราไม่มีตัวตนแต่การเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้นะฮะต่อกันสนิทสนิทจนปรากฏเป็นนิมิต เนี่ยรูปร่างสันฐานแต่ละอันแต่ละอันทำให้สัญญาเจตสิกที่เป็นสภาพที่ต้องจำเกิดขึ้นนะฮะจำคลาดเคลื่อนจึงใช้คำว่าวิปลาส สัญญาวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเพราะเหตุว่าเนี่ย มันเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏใช่ไหมและมันเกิดดับและปรากฏเป็นนิมิต
อืม
จำนิมิตว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นอัตตานุทิฏฐิ
อืม
อัตตานุทิฏฐินี่ไม่ว่าอะไรทั้งหมดเลยนะที่เราเข้าใจว่าเป็นหนึ่งอ่ะเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นนั่นคืออัตตานุทิฏฐิ นี่ก็เป็นอัตตานุทิฏฐินี่ก็อัตตานุทิฏฐิแต่อัตตานุทิฏฐิที่เนี่ยนะฮะของเราจึงมีคำว่าสักกายะ เพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิกับอัตตานุทิฏฐิเนี่ยเท่ากันเลย20สักกายะ20อัตตานุทิฏฐิ20เหมือนกันเป๊ะเพราะอันนี้ก็คืออันนี้อันนี้ก็คืออันนี้แต่ เติมสักกายะเข้าไป
ที่ยึดถือว่าเป็นเราก็คือเป็นสักกายะใช่ไหม
สักกายะ แต่ความหมายคือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดใช่ไหมอย่างถือว่าเป็นคุณเล็กเนี่ยก็เป็นอัตตานุทิฏฐิ แต่ตัวคุณเล็กเองเนี่ยเป็นสักกาย
เป็นสักกาย
อ๋อ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิเพราะเป็นตัวเรา
เพราะว่าเป็นเรา
เป็นเราก็
ใช่เพราะฉะนั้นก็มีเราแล้วก็มีของเรา แต่ความจริงมันไม่มีมันเป็นธรรมะที่เกิดดับพอรู้อย่างนี้จึงเห็นพระปัญญาคุณและเห็นคุณของพระธรรมที่ทรงแสดงว่าลึกซึ้งอย่างยิ่ง ไม่ใช่เราจะมาศึกษาง่ายๆแล้วก็ไปนั่งทำสมาธิแล้วจะไปรู้อะไรไม่ใช่เลยฮะแต่เป็นการที่ดับกิเลส กิเลสอนุสัยนะฮะซึ่งมันสะสมอยู่ในจิตแต่เป็นปัจจัยให้พอกระทบอะไรเนี่ย เกิดเป็นกิเลส เพราะเขามีอย่างนั้น
นี่คืออนิสัยนะครับ
อนุสัยไม่เกิดเลย
ไม่เกิดเลยครับ
อนุตามสยะนอน
ครับ
ตามนอนอยู่ในจิต นะแล้วมันก็ ซ้อนหนาแน่นเพราะฉะนั้นมันตัวเองมันไม่เกิดแต่มันเป็นเชื้อไงฮะ
มากระทบ มีเชื้ออ๋อทำให้เชื้อ
ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยเกิดเนี่ยคราบกาแฟเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นกับเราดื่มไม่ได้หรอกเพราะว่ามันน้อยนิดเดียวใช่ไหมฮะเวลาจิตอกุศลหรือกุศลดับไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยติดอยู่ในจิต
ติดคราบจริงๆฮะ อืม
นะเป็นอนุสัยกิเลสเพราะฉะนั้นกิเลสทั้งหมด อกุศลเจตสิกเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงประเภทต่างๆ
ครับ
เพราะมันต่างกันใช่ไหมฮะ อย่างความติดข้องในรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเกิดมาก็ติดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกามราคานุสัย ความติดข้องในกาม
ครับไม่ใช่
เพราะกามได้แก่รูปทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นอนุสัยนะ
ครับ
แล้วปัญญาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเนี่ย คุณค่ามหาศาลนะ เพื่อให้ดับอนุสัยกิเลส
อืม
เพราะฉะนั้นฟังธรรมะนี่ไม่ใช่ฟังแค่เผินๆนะ แต่ฟังได้ความรู้คุณจริงๆฮะ ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่รู้เรื่องว่าขณะนี้ไม่ใช่เรา แต่เป็นธรรมะทั้งหมดเป็นธรรมะเลย ธรรมะทั้งหลายทั้งหมดเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยั่งยืนนะที่จะเป็นของเรา พอสิ่งนี้ยั่งยืนติดละ แต่จะหมดติดเมื่อเห็นการไม่มีของสิ่งนี้เมื่อดับ
อาจารย์ครับประโยชน์อะไรถึงทำไมถึงท่านอาจารย์ถึงเน้นความไม่ใช่เรา
เพราะธรรมะเป็นความจริงอย่างนั้นค่ะ
ตั้งแต่
เราใช้คำว่าธรรมะ เราไม่ได้บอกว่าถ้วยแก้วโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหม
ครับ
แต่สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเลย
ท่านอาจารย์ค่ะ อนุสัยกิเลสคือมันนอนเนื่องอยู่ ถ้าเราไม่มีสิ่งมากระทบไม่มีเห็น คือให้เรามีความเข้าใจตรงนั้นว่าเห็นเป็นเห็นไม่ใช่เรา
เราข้ามความละเอียดไม่ได้ค่ะ กำลังนอนหลับสนิท
ค่ะ
ไม่เห็น
ค่ะ
เหมือนไม่มีกิเลสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
แต่พระอรหันต์นอนหลับสนิท ไม่เห็น แต่จิตของพระอรหันต์ไม่มีกิเลส
อื
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันต่างกันนะ
ม
มันไม่มีใครเห็นจิตได้เลย กับเจตสิกเนี่ย แต่อาการที่ออกมาข้างนอก โดยกาย บ่งถึงขณะนั้นจิต เป็นทำให้เกิดจิตตรูปประเภทนั้นๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะถ้าได้สนทนาแบบนี้มันจะทำให้เข้าใจเบื้องต้นว่าขาดการเข้าใจเบื้องต้นไม่ได้เลยว่าธรรมะต้องเป็นธรรมะ เป็นเราไม่ได้ เป็นคนไม่ได้ เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะ เป็นพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่ได้ เป็นธรรมะทั้งหมด แต่มีสองอย่างนามธรรมกับรูปธรรม เพราะฉะนั้นใครจะไปเปลี่ยนไม่ได้ลักษณะของเขานะ เป็นธาตุซึ่งต้องทรงไว้ซึ่งความเป็นอย่างนั้น ยังแข็งก็แข็ง ใครเปลี่ยนไม่ได้เพราะเกิดระดับทันที เร็วมากเลยฮะ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกนั้นนะจะใช้คำว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยเป็นนิมิตตะ มันไม่ปรากฏทีละหนึ่งเล็กที่จะนั่นเลย ปรากฏอย่างนั้นไม่ได้ฮะ เพราะมันเร็วมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าปัญญาระดับไหนก็ตามนะ จะรู้นิมิต แต่ว่านิมิตเนี่ยละเอียด ต่างกันมากมากมาก ในความต่างกันมากนั่นก็คือแต่ละหนึ่งที่ทำให้เกิดอย่างนั้นขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยนะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงให้ ปัญญาเกิดขึ้นรู้ความจริง ซึ่ง จริงเพราะเกิดปรากฏแล้วเราจะมีอะไรเกิดขึ้นโลภะโทสะโมหะเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมี แต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะก็เดือดร้อนกัน แต่ความจริงเนี่ยถ้ารู้จริงๆเนี่ยไม่เดือดร้อนเลยฮะเพราะว่าไม่มีใครสามารถเปลี่ยนธรรมะหรือทำธรรมะ ให้เกิดขึ้นได้หรือหยุดไม่ให้ธรรมะเกิดไม่มีทางเพราะฉะนั้นความมั่นใจในความมาเป็นธรรมะเนี่ยก็ต้องรู้ใช่ไหมฮะไหนๆได้ฟังธรรมะแล้วก็ต้องเข้าใจอย่างถึงที่สุดว่าประโยชน์คือรู้ว่าเป็นธรรมะ แล้วก็เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นถ้าการกระทำใดๆทั้งสิ้นนะฮะซึ่งมันไม่เป็นไปให้เห็นความเป็นอนัตตา ผิดหมด ไปสำนักปฏิบัตินั่นอัตตาแล้ว ก็เดี๋ยวนี้เห็น จริงแล้วพระเจ้าก็ทรงแสดง จักขุวิญญาณเนี่ยใช่ไหมฮะมีเจตสิกเกิด7ดวงและท่านแสดงทำไมให้ค่อยๆคลายความไม่รู้ว่าทั่วตัวเราทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปเป็นนามยังไง
ท่านอาจารย์อย่างในชีวิตประจำวันตอนนี้ที่เรามีการฟัง เริ่มจะพอเข้าใจ ใช่ไหมคะ มันก็มีการว่าอย่างที่พี่วันเคยถามว่าที่เขาล้มไปแล้วก็มีเหมือนนึกขึ้นมาได้สัญญาจำอันนั้นมันก็มีส่วนหนึ่งของเป็นปัญ
เวลานี้สัญญาจำตลอดนะเราอยู่ในโลกของความจำ
อืม
เนี่ย ลืมตาขึ้นมาก็จำละ แต่อุปาทานนั่นคือจำนั่นคือเราจำ แนบเนียนสนิทติดจนไม่รู้ว่าเป็นเราอะ
อืม
เห็นไหม แท้ที่จริงมันเป็นสัญญา ทั้งนั้นเลยแต่กลายเป็นเราแล้วก็ของเราหมดเนี่ย
ยึดถือเลยทันทีเลยครับ
ยึดถือทันทีเพราะฉะนั้นเจตสิก14เนี่ยนะฮะ อกุศลเจตสิกจำแนกเป็นอะไรอนุสัย7กามราคานุสัย และทิฏฐานุสัย
อืม
ใช่ไหมและธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเพื่อดับอนุสัย เพราะว่าถ้าไปละเพียงแค่ พยายามทำเป็นคนไม่ติดไม่คล้องอะไรใช่ไหมฮะแต่ตัวจริงมันมีอยู่ตรงนั้นเนี่ยและเอาอะไรไปละตรงนั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคำของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมี เพราะสิ่งนี้แหละเกิดและสิ่งนี้ดับ แต่เพราะไม่ประจักษ์การเกิดดับมันเร็วปรึ๊ดไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยไม่มีทางที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะนิมิตของสิ่งนั้นมันปรากฏเป็นอย่างนั้น แต่พอมีปัญญาขึ้นใช่ไหม เราไม่ได้หวังอะไรแต่เพราะตัวโลภะเนี่ยมันมี และมันติดไปหมดเลยทุกอย่างเว้นนิพพานโลกุตตรธรรมติดไม่ได้ ก็แสดงว่า ถ้าโลภะไม่เกิด ปัญญาไม่ละ
อืม
จะไปละได้ไงอ่ะมันไม่มาให้เห็นน่ะ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจะเห็นโลภะตลอดนะหนทางเนี่ย แม้แต่ขณะที่เป็นวิปัสสนาญาณมีโลภะแทรกปัญญาเห็นมันละเอียดละเอียดละเอียดลึกลงไปจนกระทั่งสามารถที่จะ อริยสัจที่หนึ่งนะฮะเป็นทุกขสัจเกิดดับอริยสัจที่สองละโลภะ
อื
ความติดข้อง
ม
ถ้าไม่ละโลภะอริยสัจที่สามนิโรธสัจจะไม่ปรากฏ
โอ้ละเอียดมากเลยครับ
มากกว่านี้อีกค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มรู้ธรรมะเนี่ยนะคะ เห็นความละเอียดขั้นปริยัติ ซึ่งปฏิปติคือปัญญาที่ถึงระดับที่เริ่มจะรู้จักตรง ลักษณะแต่ละหนึ่ง ด้วยความเข้าใจจากปริยัติที่มั่นคง ที่จะละความติดข้องเพราะเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราติดแล้วแค่นี้แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นโดยความเป็นอนัตตาขณะนั้นไม่ใช่อะไรหรอกนอกจากสิ่งนั้นเท่านั้นเอง
ว่าจะต้องไปอ่านปรมัตถธรรมสังเขปหรือว่า
อ่านไปทั้งเล่มกี่เล่มกี่เล่มถ้าไม่เข้าใจธรรมะก็ไร้ประโยชน์
เรา
คำว่าไม่เข้าใจธรรมะคือ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ
ไม่เคย อ๋อครับผม
ก็เดี๋ยวนี้ท่านบอกว่าแล้วทุกอย่างเป็นธรรมะเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นธรรมะสิ ใช่ไหมแข็งเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นธรรมะเห็นเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นธรรมะทุกอย่างที่มีที่เป็นชีวิตทั้งหมดที่เราว่าของเราแหละเป็นธรรมะหมด
ดังนั้นการอ่านหนังสือปรมัตถธรรมเพื่อเข้าใจความละเอียดของธรรมะ
แต่ละหนึ่ง รู้ว่าตัวนี้ตรงนี้เป็นธรรมะนี่ธรรมะโน่นธรรมะธรรมะทั้งหมด
ครับ อืม
ไม่งั้นเราไม่รู้จักธรรมะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีความรู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตามแต่นะแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ เราไปหาธรรมะที่ไหน
ดังนั้นที่คำถามที่ผมถามตอนต้นก็คือเข้าใจปัจจุบันก็คือเข้าใจธรรมะที่มีขณะนี้ที่ท่านอาจารย์
ที่ปรากฏ
ที่ปรากฏครับ
ว่ามีแต่ปัญญายังไม่รู้ว่าไม่เที่ยงปัญญายังไม่รู้ว่าไม่ใช่เราปัญญายังไม่รู้ลักษณะที่แท้จริงของสิ่งนั้น
ชัดเจนเลยครับ
ละเอียดมาก
ละเอียดมาก
ละเอียดมากจริงครับ
ๆตั้งต้นต้องถูกค่ะจะไปอ่านกันนะไปสอนกันจิต89เจตสิกเท่านั้นเท่านี้ แต่เขาไม่รู้นะว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้เจตสิกใน7ดวงเนี่ยเกิดกับจิตเนี่ยและไม่ต้องไปรู้เจตสิก7หรอกขอเพียงให้รู้ว่ามันเป็นธาตุที่รู้ไม่ใช่เรา การที่จะละความ ติดข้องว่าไม่ใช่เราก็เพราะรู้ว่าเป็นอะไร เพราะติดข้อง ด้วยความไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะละก็ต้องด้วยความรู้ แต่ไม่ใช่อย่างอื่นนะปกติเนี่ยฟังไปฟังไปจนกว่าสติสัมปชัญญะเกิดเมื่อไหร่ รู้เลยว่าเพราะปริยัติสมบูรณ์
ซึ่งเป็นปกติอย่างนี้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
สามารถ ต้องเป็นปกติเพราะเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ
อืม
ต้องเป็นปกติเพราะว่าไม่มีใครทำต้องเป็นปกติเพราะเกิดแล้วปรากฏให้เห็นรู้แต่ปรากฏแล้วคนไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ
อืม
เพราะฉะนั้นธรรมดาอย่างนี้ทุกอย่างค่ะปรากฏไม่ใช่กับฝรั่งไทยจีนโลกไหนนะฮะปรากฏทั้งนั้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะไปหาที่ไหนอ่ะมันไม่มีนอกจากสิ่งที่มันเป็นชีวิตประจำวันตามปกติ เพราะฉะนั้นตามปกติเนี่ยปัญญาต้องรู้ว่า เกิดเพราะเหตุปัจจัย อย่างความโกรธเนี่ยก็ต้องเกิดเพราะเหตุปัจจัย ใช่ไหมฮะ มันไม่มีเนี่ยความโกรธอ่ะแล้วมันก็โกรธอ่ะแล้วเสร็จแล้วโกรธมันก็หายไป นี่ทฤษฎีปริยัติใช่ไหม จนกว่าจะถึงปฏิปัติ ไม่มีใครไปทำได้ สติปัฏฐานเนี่ยใครทำสติอ่ะ ทำสิ
ไม่มีก็
ทำไม่ได้ฮะทำไม่ได้ แต่ความเข้าใจนี่แหละใช่ไหมฮะสามารถที่จะเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นจนถึงเวลาพร้อมเขาเกิดทันทีระลึกทันทีจะไปนั่งเลือกลมหายใจหรืออะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้น
เลือกอารมณ์
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้เราก็เลือกไม่ได้ที่จะเห็นอะไรก็เห็นแล้วอ่ะ
กำหนดลมหายใจไม่ได้
เนี่ยเสียงเนี่ยได้ยินแล้ว เลือกไม่ได้ค่ะมันเป็นชั่วขณะแสนสั้นที่สุด ที่ประกอบกันเป็นหนาแน่นเป็นตึกรามบ้านช่องเป็นคนเป็นอะไร
ครับดังนั้นเราอ่าน หรือฟังอะไรกำกับเสมอว่าทำไม่ได้อนัตตาอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถ้าใครบอกให้เราทำเราก็รู้แล้วคนนี้ไม่รู้จักทำ
ท่านอาจารย์แล้วอย่าง ความเข้าใจเรายังไม่เยอะแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพิจารณาเป็นเรื่องราวมากกว่าที่จะเป็น
ขอโทษนะนี่แสดงว่าเราจะทำ
อ๋อนี่ก็เป็นการมีความหวังที่จะทำ
มีความหวังละ ฮะแน่นอนฮะก็คิดถึงสิ่งที่มันนานแสนนานในสังสารวัฏที่ไม่รู้และได้รู้บ้างนิดหน่อย เราจะไปทำอะไร ที่ถูกต้องคือเราไม่มีและไม่ต้องทำ เราไม่มีและไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรก็มีแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ปรากฏอยู่แล้วทั้งนั้นเนี่ย เห็นไหมฮะมันชัดเจนแต่ว่าความไม่รู้เนี่ยมันไม่รู้จริงๆมันไม่รู้สิ่งที่กำลังมีไปหาสิ่งที่ไม่ เกิดขึ้นมารู้ แล้วมันก็ไม่รู้สิ่งที่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ส่วนใหญ่เขาก็จะหาสิ่งที่เกิดแล้ว
ก็ใช่ถึงได้มีสำนักปฏิบัติทั่วโลกนะฮะ
ใช่ถึงใช่ ท่านอาจารย์เป็นเพราะว่าการศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยยากที่จะมานั่งฟังเฉยๆโดยไม่เห็นผล
อ้าว แล้วจะไปเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่หนูขออนุญาต
ยากก็ต้องยาก
ทีนี้สิ่งที่สำนักปฏิบัติถึงให้เห็นผลหรือว่ามีการปฏิบัติเพื่อที่จะได้
ก็ผิดเป็นการทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็ผิดแต่เขา
แล้วถ้าเราไม่พูดใครจะพูด และถ้าเราไม่พูด รอไว้ ความเสียหายแค่ไหน มันบานเบิดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรที่จะทุจริตทุกวงการเนี่ย
หนูได้เห็นโปสเตอร์อันหนึ่งของ หลวงพ่อที่บางนานะคะ101นะคะท่านบอกว่าทำบุญเยอะ ทำกุศลสะสมกุศลไปจะเป็นวาสนา เมื่อสะสมวาสนาไปจะเป็นบารมี อันนี้ถ้าได้พอได้ฟังได้ศึกษากับท่านอาจารย์มาแล้วเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าคำพูดอันนี้ผิด ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ฟังแล้วเขาชอบคำพูดนี้
คือคนเนี่ย ไม่รู้ว่า คำไหนนะเป็นคำที่ลึกซึ้ง เขาคิดว่าคนนี้พูดเชื่อได้ เป็นอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือพระบรมศาสดาคนเดียวองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นศาสดาของชาวพุทธคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคำของพระองค์ต้องตรง ทีนี้ถ้าเราไม่เรียนนะฮะหรือว่าไม่มีปัญญาเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกนี่เข้าใจผิด ในพระวินัยในพระสูตรในพระอภิธรรม
ชอบคำที่ท่านอาจารย์พูดที่ปัตตนาบอกว่าดึงคำของพระพุทธเจ้าลงต่ำ
ใช่ ต่ำมาก สำนักปฏิบัติเนี่ยโอ้โหง่ายจะตาย
ครับ ทำอะไรก็ได้ผลง่าย
แล้วมาใช้ว่าเป็นพระพุทธศาสนาได้ยังไง ใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจมันก็เหมือนเป็นเราคนเดิมอะเต็มไปด้วยความไม่รู้อกุศลต่างๆอะไรแต่อะไรใช่ไหม ปัญญาไม่มีแต่พอฟังแล้วปัญญาเกิดตามลำดับเพราะฉะนั้นปัญญานำไปในกุศลทั้งปวง
ครับ
ตามลำดับ
ที่ท่านอาจารย์พูดก่อนหน้านี้พูดว่าเมื่อปัญญาถึงพร้อมครับสติและสัมปชัญญะเขาก็จะเกิดเองครับ
เขาต้องมีปัจจัยคือปริยัติ
ละเอียด
ปฏิปัติเนี่ย ปฏิปัติคือขณะนั้นนะสติสัมปชัญญะเนี่ยเกิด ต้องมีอารมณ์
นี่
อารมณ์ของสติสัมปชัญญะตรงลักษณะ
ตรงลักษณะ
แทนที่จะเป็นเสื้อเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้กลับกลายเป็นแข็ง หรือเป็นเสียงหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะของปรมัตถธรรม และความรู้จากปริยัติเนี่ยนะก็จะค่อยๆเกิดตรงนั้น แต่ว่าจะมากจะน้อยตามกำลัง มันกว่าจะไปผ่านอีกตอนหนึ่งจากปริยัติเนี่ยยาวเลยนะไปถึงปฏิบัติอีกยาวเลยกว่าจะถึงปฏิเวทะ อีกยาวเป็นวิปัสสนาแต่ละลำดับ เป็นวิปัสสนาหนึ่งก็ยังไม่พอเลยเพราะว่าอนุสัยเนี่ยโอ้โหใครจะไปขุดมันออกลองคิดถึงภาพแสนโกรธกับสะสมมาติดแน่นหนา ใช่ไหมและอะไรจะไปค่อยๆเขี่ยค่อยๆละลายจนกระทั่งมันหมดไปเป็นประเภทประเภท ซึ่งทิฏฐานุสัยเนี่ยต้องหมดก่อน อย่างอื่นถึงจะหมดได้เพราะความเห็นผิดทำไปให้เกิด อกุศลอื่นๆ
ดังนั้นก็ต้องสอดคล้องกันใช่ไหมครับปริยัตินี่คือเป็นเข้าการคือความเข้าใจความเป็นอนัตตาใช่ไหมครับ
ใช้คำว่ารอบรู้
รอบรู้
ในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรอบรู้และสอดคล้องเนี่ยกอไก่ตรงนี้ก็กอไก่ตรงโน้นแล้วก็ไก่ตรงโน้นกอไก่ตรงนี้ขอไข่ทุกอย่างมันต้องชัดเจนนะและสอดคล้องกันด้วย
ครับ แต่ไม่ใช่รอบรู้ในคำอะไรต่างๆที่จำกันได้เยอะอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
อันนั้นเขาไม่ได้รู้อะไรนะ
ครับ
รอบรู้นี่ต้องเป็นความเข้าใจ
อืม
จากคำ ถ้าไม่มีคำก็เข้าใจเองไม่ได้แต่คำนี้คนที่เข้าใจเนี่ยเข้าใจลึก จนกระทั่งต่างกับคนที่เพียงว่าฉันศึกษาธรรมะฉันไปเรียนพระอภิธรรมที่นั่นที่นี่ เพราะพวกนี้นะฮะพอจบปริเจตข้าวเขาสอนเลย
ใช่ครับใช่
สอนก็เขียนบนกระดานว่าอะไรบ้าง
ถูกครับ
ไม่ใช่
อืม
อย่าง ศึกษาปริยัติก็คือฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตใช่ไหมฮะท่านประทับที่ไหนตรัสอย่างไรคำเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยสาวกฟัง เพราะฉะนั้นฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่ไปนั่งเรียนแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมเป็นมงคลการฟังธรรมะก็เป็นมงคล เพราะว่าแค่ฟังไม่พอ วันหนึ่งเนี่ยแทนที่เราจะคิดเรื่องอื่น
ครับ
เราคิดเรื่องนี้อย่างก่อนนอนอย่างเงี้ยโอ้สบายมากเลยวันนี้ได้ยินคำอะไร คำนั้นหมายความว่าอะไร ใช่ไหมฮะ
นี่คือทบทวนคือการสาธยายใช่ไหม
เมื่อมีปัจจัยเราจะไม่คิดเรื่องอื่นใช่ไหมแต่เราทบทวนคือคิดถึงสิ่งที่ได้ฟังแล้ว
อื
ใช่ไหมฮะอย่างอันเนี้ย
ม
อะไรล่ะสัทธรรมเจ็ด
ครับ
ได้ฟังแล้วมีอะไรบ้างใช่ไหม
อืม
ถ้าเราไม่ทบทวนเราก็ลืม
ครับ
แต่ถ้าทบทวนเราก็ระลึกได้ ทบทวนทุกคืนเนี่ยไม่ใช่สวดเลยใช่ไหมแต่เข้าไปสวดแต่ที่จริงคือทบสาธยาย สิ่งที่ได้ฟังแล้ว นั่งท่องมันไม่มีประโยชน์หรอกแต่เวลาที่เราสาธยายนี่หมายความว่าทบทวนสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยตามลำดับใช่ไหมฮะอย่างสัทธรรมเจ็ด มีอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของปริยัติ เพราะว่า ขณะนั้นสติสัมปชัญญะไม่ได้รู้ที่ลักษณะ แต่อาศัยการฟังเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ฟังแล้วความคิดและความจำในสิ่งที่ฟังเนี่ยยังมาไตร่ตรอง เพราะฉะนั้นจึงขาดการไตร่ตรองไม่ได้
ดังนั้นไม่มีตัวตนที่เราจะมาไตร่ตรองมาจะมาพิจารณาตะเตียน
ขณะ ก่อนที่สติสัมปชัญญะเกิดนะเป็นเราหมด
ครับ
ถึงกำลังพิจารณาก็เป็นเรา ใช่ไหมแต่เริ่มเข้าใจ ในความเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นการเริ่มเข้าใจในความเป็นธรรมะเมื่อมีมากขณะนั้นสติสัมปชัญญะ ระลึกสิ่งที่ปรากฏตามปกติอย่างนี้เหมือนเรานั่งคุยกันอย่างนี้
อืม ครับ
เพราะเขาสั้นนิดเดียว เหมือนเห็นเหมือนได้ยินทุกอย่างเนี่ยเกิดระดับเร็วมาก
พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อินทรีย์สังวรทั่วทุกทา ระลึกรู้ธรรมเพื่อคลายวัน นั่นเป็นหนทางแห่งปัญญา พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม